Theycallmemeaow.
สวัสดีค่ะ หลายๆ คนที่เลี้ยงแมวอาจจะเคยมีปัญหาสงสัยว่า อาหารแบบไหนบ้างที่แมวกินได้ อาหารแบบไหนที่แมวกินไม่ได้ บางอย่างแมวก็กินเราก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจึงเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านอาหารแมวการเลี้ยงแมวโดยเฉพาะที่ใช้เวลาวิจัยมาอย่างยาวนานนะคะ มาให้คำตอบของข้อสงสัยนี้กันค่ะ เรียนเชิญดรไอซ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรไอซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรไอเองครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง
เรื่องของต้องห้ามสำหรับแมวครับ
อืม ค่ะ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ เรื่องของต้องห้ามสำหรับแมว จากการวิจัยของดรไอซ์เนี่ย ใช้เวลาวิจัยมานานเท่าไหร่ และได้ผลสรุปอย่างไรบ้างคะ
จากการวิจัยของผมนะครับ มากกว่า หกสิบ กว่าปีเต็มนะครับ
เดี๋ยวนะคะเอ่อดรอายุถึงนะคะ
ครับ เอาไม่ถึง จากการวิจัยของผมนะครับ ของต้องห้ามสำหรับแมวนั้น ตอนนี้ผมได้ค้นคว้าหาข้อมูลมาแล้วนะครับ
ค้นคว้าจากที่ไหนคะ ดรไอซ์วิจัยเองทั้งหมด
จากอินเทอร์เน็ตครับ Google
โอเค
นี่ครับ ผมปริ้นมาด้วยครับ
เป็นปึกเลย
ครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ไม่ให้ควร อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ควรไม่ให้น้องแมวกิน
ไม่ควรให้น้องแมวกิน
ไม่ควรอย่างแรกนะครับก็คือหนึ่งช็อกโกแลต
อื
ทำไมนั่นเหรอนะครับ เพราะว่าช็อกโกแลตนั้นเป็นอันตรายต่อแมวอย่างร้ายแรงครับ
ม จริงเหรอคะเนี่ย
จริงครับ เพราะว่าโดยสารทีโอโบมินที่มีอยู่ในช็อกโกแลตทุกชนิดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผู้เชี่ยวชาญจริงหรือเปล่าเนี่ยอ่านโพยตลอดเลย
จะเข้าไปทำให้อัตราการเต้นของหัวใจของน้องแมวนะครับ ผิดปกตินั่นเองครับ
อืม จะถ้าหากรับประทานเยอะเกินไปอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ไม่ควรให้รับประทานเลยครับช็อกโกแลตสำหรับน้องแมว
หมายถึงว่าถ้ามันเยอะเกินไปไงมันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตไหม
เอาเอาเป็นครับสองครับ หัวหอมกระเทียมองุ่นและลูกเกดครับ
อืม ของชอบของคนเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับน้องแมวโดยเด็ดขาดครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับ
ส่งผลให้น้องแมวจะเป็นโรคโลหิตจางถูกไหมคะ
ถูกครับ จะมีสภาพร่างกายอ่อนแอและอาจจะถึงขั้นเป็นโลหิตจางได้เลยทีเดียวครับ
อืม น่ากลัวมากเลยนะคะ อาหารพวกนี้
ครับ
ต่อไปค่ะ
สามครับ นมวัวนั่นเองครับ
โห หลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ตอนที่ป๊อปเป้ยยังเด็กๆเนี่ยไปเก็บลูกแมวมาเลี้ยงก็เคยให้แมวกิน แล้วแมวก็กินด้วยไงคะ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันอันตรายยังไง
ถูกครับ อันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับ ยังคันหัว หลายๆคนนะครับ เข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนมวัวนะครับ เพราะว่าผมจะเห็นหลายๆคนนะครับ ที่จะชอบให้นมวัวกับน้องแมวนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากกับแมวครับ โดยเฉพาะลูกแมวครับ
อ๋อ แล้วเราควรจะให้นมอะไรแทนคะในลูกแมวที่ยังเล็กแล้วไม่มีนมแม่ให้
ถ้าจำเป็นจะให้นมแมวจริงๆนะครับ ควรจะเป็นนมแพะมากกว่าครับ
อืมนมแพะนะคะ
เพราะว่านมวัวนะครับ จะมีเอ่อ
จะมีน้ำน้ำตาลในเอนไซม์ของนมวัวเนี่ยมันจะย่อยยากย่อยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะว่าคือแมวเนี่ยจะไม่สามารถจะย่อยน้ำตาลในเอนไซม์ของนมวัวได้ครับเพราะจะทำให้เกิดอาการท้องเสียหรือว่ามีความผิดปกติทางด้านร่างกายของแมวนั่นเองครับ
ค่ะ อื มน่ากลัวนะคะเนี่ย
สี่ครับกระดูกหรือเศษอาหารนะครับ
อืม
ครับหลายๆคนนะครับชอบเอาเศษอาหารนะครับพวกกระดูกหรือเศษอาหารที่กินเหลือครับ
ใช่ก้างปลาหัวปลา
ใช่ครับให้น้องหมาให้น้องแมวนะครับซึ่งเออซึ่งน้องหมาน้องแมวก็อาจจะชอบนะครับซึ่งโอ้ซึ่งซึ่งซึ่งเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อันไหน
สี่สี่
หลายคนเนี่ยชอบให้เศษอาหารที่เหลือแก่สุนัขและแมวใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นว่าเขาชอบกินใช่แมวกินหัวปลาก้างปลาจริงๆแล้วเออมันเกิดอันตรายกับระบบขับถ่ายของสัตว์เลี้ยงของเราได้ค่ะ
ใช่ครับอาจจะเกิดทำให้เกิดอันตรายกับน้องหมาน้องแมวที่คุณเลี้ยงนั่นเองครับ
อืม ต่อไป
ห้าครับคือปลาดิบครับอันนี้ผมชอบกินมาก
เอ๊ะจริงเหรอ
ใช่ผมชอบกินมากเลย
อ๋อ ไม่อยากเชื่อเลย
แต่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับน้องแมวครับ
แค่เนี้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเหตุผลครับก็คือเนื้อปลาครับก็คือปลาดิบครับที่มันไม่ผ่านการปรุงสุกนั้นนะครับจะมีส่วนประกอบของเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่เป็นตัวทำลายสารไทอามิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการเสริมสร้างวิตามิน บี หนึ่ง นั่นเองครับส่งผลทำให้แมวที่กินปลาดิบบ่อยๆครับมีความผิดปกติทางด้านระบบประสาท
อืม อ่ะอันนี้คือกินปลาดิบมา
เปล่าครับเป็นง่อยเช่นความสมดุลในการทรงตัวเสียไป
อืม
ล้มฟุบบ่อยๆหากปล่อยไว้นานๆครับอาจทำให้แมวพิการได้ครับ
อันตรายมากเลยนะคะเนี่ย
หกนะครับชากาแฟและเครื่องดื่มคาเฟอีนทั้งหลายแหล่ครับ
อืมอันนี้ขนาดเด็กๆยังไม่ควรกินเลยเนาะ
ใช่นับภาษาอะไรกับแมวนะครับตัวเล็กถ้าเกิดได้รับสารคาเฟอีนเข้าไปนะครับก็จะทำให้เกิดอาการใจสั่นนะครับหายใจถี่และเกิดกล้ามเนื้อเกร็งสั่นครับ
อืม โอ้
ซึ่งอาหารนะครับหรือเครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยคาเฟอีนนะครับก็มีพวกน้ำอัดลมชากาแฟนะครับ
ค่ะต่อไป
เจ็ดแอลกอฮอล์ครับ
อืมอันนี้แม้แต่กับคนยังอันตรายเลยจริงไหมคะ
ถูกครับ
ไม่ดีต่อสุขภาพเลย
เพราะว่าแอลกอฮอล์นั้นนะครับจะเข้าไปทำลายระบบการทำงานของตับและสมองของแมว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้แมวกินของพวกนี้โดยเด็ดขาดครับ
ต่อไปค่ะอันดับต่อไป
อันดับที่แปดนะครับคือปลาเส้นครับสำหรับคนนะครับปลาเส้น
อุ้ยอันนี้นี่เคยเห็นเขาให้แมวกินแมวชอบกินมากเห็นในคลิป
ใช่ครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับก็คงจะเคยเห็นนะครับคนที่เอาปลาเส้นให้แมวกินแล้วน้องแมวจะชอบกินมากเพราะว่ามันอร่อยใช่ไหมครับแต่หารู้ไหมครับว่ามันไม่เหมาะกับแมวเลยครับเพราะว่านะครับปลาเส้นนะครับสำหรับคนนะครับถูกปรุงรสด้วยความเข้มข้นมาเพื่อมนุษย์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ทางที่ดีนะครับควรที่จะให้น้องแมวกินปลาเส้นสำหรับแมวโดยเฉพาะดีกว่าครับ
มีปลาเส้นสำหรับแมวขายโดยเฉพาะด้วย
มีครับสามารถจะหาซื้อได้ตามร้านอาหารสัตว์ทั่วๆไปเลยครับ
ยอดเลย อื ม
เก้าครับลูกอมและหมากฝรั่งครับเพราะว่าลูกอมและหมากฝรั่งครับมีสารไซลิทอลปนอยู่ด้วยครับ
ไซลิทอลคือ
ไม่รู้ครับก๊อปปี้มาเหมือนกันไอ้ไอ้มันก็มีสารไซลิทอลปนอยู่ในลูกอมและหมากฝรั่งครับซึ่งสารนี้นะครับจะเข้าไปกระตุ้นการผลิตอินซูลินจนทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดลดลงอย่างรวดเร็ว
อืม
หนำซ้ำนะครับยังก่อให้เกิดอาการตับวายและอาเจียนได้อีกด้วยครับ
อืมอยากให้น้องแมวเคี้ยวหมากฝรั่งเลยนะคะถ้าได้ยินอย่างนี้
ครับ โดยอาการพวกนี้นะครับไม่ต้องรอนานครับเพียงแค่ สองถึงสาม วันนะครับก็จะมีอาการผิดปกติออกมาให้เห็น
อันดับต่อไปค่ะ
ครับผมอันดับสุดท้ายครับที่ผมวิจัยมานะครับ
จาก Google
จาก Google ครับยาพาราเซตามอลนั่นเองครับ
อืมอันนี้นี่น่าจะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันมาหลายครั้งหลายหน
เจ้าของทุกคนนะครับเจ้าของน้องแมวทุกคนนะครับควรทราบนะครับว่าหากแมวของคุณป่วยไม่สบายหรือว่าเป็นไข้นะครับควรจะพาไปหาสัตวแพทย์เท่านั้นนะครับ
ค่ะถ้าเราไม่รู้อะไรก็พาไปหาสัตวแพทย์ดีกว่านะคะเบื้องต้น
เพราะว่าจากพิษของยาพาราเซตามอลที่มีต่อแมวนะครับจะทำให้เกิดความผิดปกติในระบบเลือดทำให้เลือดลำเลียงออกซิเจนไม่ได้หลังรับยาเข้าไปใหม่ๆนะครับจะยังไม่แสดงอาการนะครับแต่ต่อมาจะเริ่มมีอาการหอบหน้าบวมโอ้
หอบ โอ้นี่เริ่มบวมแล้ว
เออหน้าบวมแล้วครับซึ่งหากได้รับปริมาณไม่มากนะครับสัตวแพทย์ครับก็อาจจะช่วยน้องแมวได้ทัน
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดในได้รับในปริมาณที่มาก ก็อาจจะทำให้น้องแมวเสียชีวิตได้นะครับภายใน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นเองครับ
โอ้ร้ายแรงมากนะคะแทนที่เราจะได้ช่วยแมวกลายเป็นฆ่าแมวตัวเองไปซะงั้นนะคะ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับผมก็เคยมีเพื่อนเหมือนกันครับเอายาให้แมวกินเพราะว่าด้วยความไม่รู้ปรากฏว่าแมวเขาตัวบวมแต่ว่าเคสนั้นก็คือช่วยได้ทันโชคดีไป
ช่วยได้ทันก็โชคดีไปแต่น้องแมวก็ต้องทนทรมานนะคะบางอย่างที่เราคิดว่าแมวกินได้แต่จริงๆแล้วแมวกินไม่ได้ยังไงเราควรจะศึกษาหาข้อมูลความรู้ในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีข้อมูลความรู้มากมายเลยในอินเทอร์เน็ตมีทุกอย่าง
นี่ครับปริ้นมาแล้วครับเพียบเลย
เช่นดรไอนะคะได้เป็นดรอย่างทุกวันนี้ก็เพราะ
ถูกต้องครับ
Google นะคะ
ครับก็ขอบคุณ Google ครับ
ค่ะอันนี้อันนี้หายหายบวมหรือยังอ๋อนี่หน้าอ๋อไม่ใช่ค่ะนี่หน้าบานก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณดรไอที่มาให้ความรู้ในรายการของเรามากนะคะดรไอมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆถึงคนที่เลี้ยงแมวทุกๆคนไหมคะ
ก็เดี๋ยว ครับผม ก็อยากให้ทุกคนนะครับเลี้ยงแมวเป็นเหมือนครอบครัวเรานะครับเป็นเหมือนหนึ่งในหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเรานะครับก็ให้ความรักความเอ็นดูนะครับแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแมวหรือยังว่าอยากนับญาติกับดรหรือเปล่า
นั่นนะสิครับ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวนะคะขอบคุณดรไอซ์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับไปเจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ